รอใครนะ ลูกชายน่าสงสารจังเลย ไม่ยอมหลับยอมนอนเลย ดู ดู นอน นี่เขานอนกันนะทุกคน นี่เด็กๆนอนแล้ว แต่มีใครบางคนยังไม่ยอมนอน นั่นไง รอใครนะ เวลาเขาอยู่ก็ไม่รักเขา เวลาเขาไม่อยู่ก็คิดถึงเขา เอ้ย เด็กคนนี้ เอาไงเนี่ย แม่จะไปนอนแล้วนะ จะขึ้นบ้านนอนแล้วนะ ยูครับ ยูครับ ยูกิ กิครับ แม่ขึ้นบ้านนะ มามีขึ้นบ้านนะ ขึ้นไปนอนแล้วนะ หนูรอคนเดียวได้ไหม รอคนเดียวได้ไหมครับ โอ้ยอีกนานกว่าเขาจะมา ไม่รู้เขาไปไหนเนี่ย อย่างนานเลย ฮะ ไปนานมากเลยเหรอลูก แล้วหนูก็นั่งรอเนี่ยนะ แล้วหนูไม่ง่วงเหรอคะ ง่วงไหม อามีพาไปนอนไหมคะ ดูนี่ นี่ ดูนี่ ทุกคนเขานอนกันหมดเลยนะ เห็นไหม เนี่ยเขานอนกันหมดแล้วลูกเนี่ย เนี่ย เห็นไหม บีบีกับวัฟเฟิลนอนแล้วอ่ะ หนูไม่ง่วงเหรอลูก ง่วงไหม ง่วงไหมคะ ไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลย ไม่ตอบโต้ด้วย นี่เขานอนกันเนี่ย เขานอนกัน นอน ไม่ยอมนอน รอใครเนาะ รอสาวเหรอ ฮะ รอสาวหรือรอใคร อุ๊ย เข้ามาแล้ว ใครมา ใครมา ดูสิ ไม่โวยวายนะลูก นั่งคอย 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 ดูดู โอ้ย ดีใจ ดีใจ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ดีใจ เดี๋ยวคอยดู คิดถึงเขา ตะกี้ยังพากันหลับอยู่เลย เดี๋ยวคอยดูนะ กระโดดดอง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  ชวนไปนอนก็ไม่ยอมนอน น่ะ รักเขา คิดถึงเขา นั่นไง นั่น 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 นั่งเรียบร้อย อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ โอ้ยโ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 ย นั่นไง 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 นั่นหวัดดีด้วย มีหวัดดีด้วย โอ้ย พี่ชูหลุด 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 ชูหลุด ชูหลุด ไอชูหลุด ไอชูหลุด